สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับต้อนรับเข้าสู่ชุปรัชญา Channel นะครับช่องใน YouTube ของผมเองนั่นเองนะครับก็มาพูดถึงหลังเกมฟุตบอลฟูจิฟิล์มซุปเปอร์คัพกันหน่อยนะครับในเกมที่อูราวะเรสนะครับเอาชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับไปได้ 2-0 ก็เท่ากับว่าทำให้แชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพนะครับก็สยบนะครับแชมป์เจลีกในปีที่ผ่านมาลงได้นะครับในเกมที่เป็นการเปิดหัวซีซั่น 2022 นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในเกมนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของวันเลยนะครับเพราะว่าทางชนาธิป สรงกระสินธ์นี่ก็ได้ออกสตาร์ทเป็นผู้เล่นตัวจริงด้วยนะครับของทางฝั่งฟรอนตาเล่นั่นเองนะครับเป็นการประเดิมสนามให้กับต้นสังกัดใหม่อย่างหลังจากที่ย้ายมาด้วยค่าตัว 130 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าแพงมากเดียวเซ็นสัญญากัน 3 ปีนะครับเกมนี้ก็ต้องถือว่าการออกสตาร์ทของเจนะครับในตำแหน่งตัวรุกฝั่งซ้ายเนี่ยก็ ในช่วง 45 นาทีแรกเนี่ยผมมองว่าก็ ยังติดติดขัดขัดแล้วก็ยังต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับคือภาพรวมที่ออกมาในเกมรุกของฟรอนตาเล่เองใน 45 นาทีแรกนี่ต้องบอกว่า ไม่ได้เป็นไปตามที่ตัวเองถนัดเลยนะครับแล้วก็ต้องชมทางอูราวะเองด้วยที่สามารถจัดการเกมรุกของฟรอนตาเล่ได้อย่างดีเลยนะฮะโดยเฉพาะการ pressing แล้วได้ประตู แรกตั้งแต่นาทีที่ 7 จากอาตารุเอซากะซึ่งเป็นการ ตัดเกมมาแล้วก็ฉาบฉวยเลยครับเป็นฮิโรกิซากาอิปาดมาให้ทางเอซากะแปด้วยขวาเข้าไปก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้อง ชมอูราวะที่วันนี้เนี่ยใส่แผงกองกลางมาถึง3คน นะครับมีอิโตะนะฮะมีเคนอิวาโอะแล้วก็ทางไกชิวะโตะอีกคนนึงนะครับก็ทำให้การเดินเกมในแดนกลางนะครับของทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่มีจาวชูมิตนะครับมีวากิซากะหรือตะโอชิมะเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนาธิปขยับไปเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายนะครับมีกองหน้าตัวเป้าเรนโดดามิเยา และฝั่งขวาเนี่ยเป็นทาง อากิฮิโร่อิเอนากะนะครับ คือรูปเกมใน 45 นาทีแรกผมก็มองว่าเครื่องของทางฟรอนตาเล่เองนี่ก็ไม่ร้อนมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยที่จะ ไหลลื่นเท่าไหร่ทำให้เป็นทางอูราวะที่ใช้จังหวะฉาบฉวยเนี่ยนะครับจัดการได้เลยแล้วก็สร้างความได้เปรียบ จบ 15 นาทีแรกที่สถิติออกมาแม้ว่าจะครองบอลได้ถึง 63% ต่อบอลสำเร็จไปถึง 444 ครั้งของทางฟรอนตาเล่แต่ว่า ยิงเข้ากรอบไปแค่ลูกเดียวนั่นเองนะครับในช่วงท้ายครึ่งแรกจากเรวตะโอชิมะ นะครับครึ่งหลังเนี่ยทางโทรุโอนิกินี่ก็มีการขยับปรับเปลี่ยน ถอดทางเจ้าชมิดออกแล้วก็ส่งมาซินโยลงมาเล่นในตำแหน่งตัวรุกฝั่งซ้ายแล้วขยับชนาธิปลงมาเล่นเป็นแผงมิดฟิลด์เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ ก็เริ่มมีอิสระในเกมรุกมากขึ้นนะครับสำหรับชนาธิป มีการต่อบอลมีจังหวะเคลื่อนที่นะครับให้เห็นได้ชัดเลยนะฮะทำให้ก็สร้างสรรค์เกมได้มากแต่ว่าจังหวะสุดท้ายของฟรอนตาเล่ที่ยังดูจะมีปัญหาแล้วก็ดูจะ เล่นกันหลายจังหวะมากไปหน่อยนะเป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้ฟรอนตาเล่เองก็ไม่สามารถตามตีเสมอได้นะครับแต่ต้องชม ทางลูกทีมริคาโด โรดริเกสซึ่งเขาเองก็ได้สัมภาษณ์ก่อนเกมแล้วว่าถ้าจะเอาชนะฟรอนตาเล่ได้เนี่ยก็ต้องเล่นด้วยความที่ perfect แล้วก็ห้ามมีข้อผิดพลาดในทุกตำแหน่งเลยนะครับ แล้วก็เล่นอย่างแบบใจเย็นนะครับแล้วก็อาศัยลูกโต้กลับที่เป็นลูกถนัดของเขาเนี่ยรอจัดการฟรอนตาเล่อยู่นะครับ คือรูปเกม ครึ่งหลังเนี่ยฟรอนตาเล่ เดินหน้าใส่นะครับแล้วก็ พยายามจะหาช่องเจาะแต่ว่าเกมรับ จริงๆแล้วเนี่ยเกมรับอะแผง back four วันนี้ก็ทำได้ดีแต่ที่ทำได้ดีกว่าเนี่ยต้องชมแผงมิดฟิลด์นะครับเคนนิวาโอะนะครับทัสกิอิโตะแล้วก็ทางไกชิวะโตะนี่ก็ช่วยไล่ตัดไล่ซ้อนนะครับช่วยเก็บกวาดทำให้ แนวรับเองก็ไม่ต้องเจองานยากของเกมรุกของทางฟรอนตาเล่เองปกติแล้วเนี่ยพวกเขาจะเป็นทีมที่วิ่งเข้าหาในกรอบเขตโทษตัวเลือกจะเยอะแต่วันนี้ขยับกันน้อยไปหน่อยทำให้พื้นที่สุดท้ายก็โดนปิดช่องไปหมดเลยนะครับการจังหวะจบเองอะไรเองก็ดูจะ ไม่ค่อยไหลลื่นแล้วก็ไม่ค่อยเข้าล็อกเข้าเป้าโฟกัสเท่าไหร่เลยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย มาเป็นทางอูราวะเองที่รอจังหวะ สวนกลับ เป็นอากิโระอากิโมโตะนะครับที่ต้องบอกว่าในครึ่งหลังเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยเขาพยายามจะช่วยเก็บบอลในแดนหน้าให้ แล้วไปวิ่งไปฉกบอลจากคุรุมายะมาได้แล้วก็ปาด ไหลมาให้ทางเอสกะที่เติมมานะครับทำกัน2คนเองแล้วเอสกะเลาะมาเข้าเหลี่ยมซ้ายแล้วกดเลยครับซึ่งโอ้โหเกมแบบนี้อูราวะชอบอยู่แล้วนะครับและสถิติที่เจอกันหลังๆเองก็3เกมหลังสุดที่เจอกับทางฟรอนตาเล่เองอูราวะเองก็โอ้โห เหนียวแน่นครับเล่นลักษณะแบบนี้แหละนะฮะแล้วก็รู้ทางกันดีเลยนะครับลูกทีมของริคาโดเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของแท็กติกได้ดีมากๆเลยนะครับก็จัดการได้ในที่ 81 ก็ซึ่งทำให้หลังจากนั้นเนี่ยแม้ว่าจะมีการปรับแผนปรับอะไรของโอนิกิซึ่งเกมนี้เนี่ยชนาธิปได้ลง 77 นาทีนะครับก่อนจะโดนถอดออกก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวต่อไปนะฮะแต่ว่าก็ดูจะยังปรับอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับสำหรับฟรอนตาเล่นะครับที่ได้เห็นแล้วว่า รูปเกมเนี่ยมันตื้อๆตันๆไอเดียดูไม่ค่อยมี ไม่มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าอูราวะเองก็มาดีด้วยนะครับก็คว้าแชมป์สมัยที่ 5 ของพวกเขาไปแล้วก็ จริงๆแล้วสถิติในการเล่นรายการนี้ของอูราวะเอง4ครั้งหลังนี่แพ้หมดเลยนะครับฟรอนตาเล่เองก็ทางชนาธิปเองก็ต้องรอ trophy แรกในการค้าแข้งญี่ปุ่นต่อไปก็คือเกมที่ถือว่าจริงๆแล้วก็ฟรอนตาเล่ก็ยังทำได้ไม่ดีอย่างตามที่พวกเขาหวังนะครับแต่ก็ต้องชื่นชมว่าอูราวะในซีซั่นนี้น่าติดตามมากๆครับสำหรับลูกทีมริคาโด โรดริเกสที่เป็นกุนซือยอดเยี่ยมในซีซั่นที่แล้วด้วยนั่นเองนะครับสำหรับกุนซือสเปนคนนี้ก็การสร้างทีมใหม่นะครับแล้วก็การปรับทัพดูจะมีแนวโน้มที่ค่อนข้างจะน่าติดตามทีเดียวส่วนฟรอนตาเล่เองครับยังมีจุด บกพร่องอยู่พอสมควรนะครับในแนวรุกในการปรับจูนแล้วก็รวมถึงชนาธิปก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับว่า ตำแหน่งที่ให้ลองเล่นใน 45 นาทีแรกปีกตัวรุกฝั่งซ้ายเนี่ยอาจจะดูไม่ work ต้องไปปรับเล่นยังไง หรือว่าจะขยับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ ที่จะยืนจับคู่กับทางวากิซากะ แล้วก็เรตะโอชิมะที่เชื่อกันว่าน่าจะเป็นคู่แข่งในตำแหน่งตรงมิดฟิลด์ตรงนี้นะครับ ต้องดูว่า โทรุโอนิกินะครับกุนซือวัย 47 ปีจะปรับให้ชนาธิปเข้าระบบกับฟรอนตาเล่ได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวจะมีไปเกมนัดประเดิมสนาม Friday Night นะครับเจลีก 2022 นะครับในวันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์นี้นะครับจะเจอกับเอสซีโตเกียวก็ถือเป็นงานที่หนักมากๆของทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ในการที่จะเปิดหัวซีซั่นนี้ ซึ่งซีซั่นที่แล้วเนี่ยพวกเขาออกสตาร์ทได้ดีมากๆนะครับ 25 เกมไม่แพ้ใครเลย แล้วนำขาดจนไปถึงขั้นได้แชมป์สมัยที่ 4 ไปครองนั่นเองก็รอติดตามนะครับ เดี๋ยวเจลีกกลับมาแล้วนะครับ ในสัปดาห์หน้าก็รอติดตามที่ YouTube สยามสปอร์ตเดี๋ยวผมก็จะพยายามจะหาคอนเทนต์ข้อมูลนะครับมาดูได้ชมกันในคลิปแล้วก็ช่อง channel ของ YouTube ของ ชุปรัชญานั่นเองครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ